สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่าน วันนี้ก็พบกับผมวัยรุ่นหัดทำนา เป็น EP ที่ 2 นะครับ EP กข107 นะครับ จุดเริ่มต้นก้าวแรกของการทำนานะครับ ก็คือการวิทน้ำ การพักหน้าดิน การเช็คหน้าดิน หรือคุณภาพหน้าดินที่เราจะทำการเพาะปลูก ดินที่ดีอ่ะคือ วิทน้ำลงไปปั๊บเนี่ย แค่เรา เอาเท้าเราลงไปเหยียบเนี่ย มันก็จะเป็นตมเป็นเลน แค่เอามือจกเนี่ย ดินมันก็จะเละคามือ หรือ จริงๆเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใช้ รถไถใหญ่หรือใช้เครื่องจักรใหญ่เข้ามาทำการเกษตรให้ต้นทุนมันสูงขึ้นหรอกนะครับ ถ้าเราเข้าใจการ หมัก เข้าใจการพักหน้าดิน ทำ แบ่งแปลงพักหน้าดินให้มันได้สัก3เดือนทำครั้งหนึ่งเนี่ย เครื่องจักรใหญ่ที่เราเคยใช้กันก็จะต้อง ตกงานนะครับ เพราะว่า ถ้าคุณไม่เคยพักหน้าดินเลยเนี่ย คุณทำต่อเนื่องเนี่ย ผลผลิตมันก็จะได้ไม่ดี ถึงมันได้ดีมันก็ต้องไปหนักปุ๋ยเคมี นะครับ มาก เนี่ยคุณดูลักษณะดินที่ ผมเดินให้คุณดูเนี่ยเห็นไหมครับ ดินเนี่ยแค่เดินมันก็เป็นตมเป็นเลนแล้ว แทบจะไม่ต้องทำการไถเลยนะครับ คุณดูนะครับเนี่ย แค่เอาเท้าเขี่ยดินก็ ขึ้นเป็นตมเป็นเลนเละแล้ว ผมถึงได้ใช้ รถไถเดินตามหรือรถขุบ ในการไถได้ทุกแปลง นะครับ เพราะว่าดินผมเนี่ย มันเป็นดินที่ ค่อนข้างจะดีนะครับ ไม่ใช่เป็นดินแบบแข็งกระด้างจนแบบ ไถด้วยรถไถเล็กไม่ได้ มันก็ถึงได้ทำให้ชาวนาเนี่ย มีต้นทุนที่สูงนะครับ เป็นหนี้เป็นสิน เพราะว่าไม่สามารถจัดการเองตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมดิน นะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยมันลดต้นทุนได้ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมดินนะครับ ก็คือจริงๆแปลงนาเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องไถก็ได้นะครับ ก็คือใช้การย่ำเทือกมันก็เละแล้วนะครับ หรือใช้การ เอาตัวลูกฟักเนี่ยมาฟักมันก็เป็นตมเป็นเลนละ แต่ผมจะไถไงครับ เพราะว่าทำทีก็ต้องทำให้มันเรียบร้อยให้มันเนียน ฟางที่เราหมักไว้3เดือนเนี่ยคุณดูถึงมันเป็นฟางที่แห้ง แต่มันดึงขึ้นมาเนี่ยมันก็เละซุยเป็นเนื้อเดียวกับดินนะครับ เนี่ยแค่ฉีกก็ขาดแล้ว นะครับ คุณจะเข้าใจว่า เมื่อเราปล่อยดินแห้งเราปล่อยให้ อากาศ เข้าไปตามซอกดินตามหลืบดินได้เนี่ยหลังจากเราวิทน้ำเข้าไปแล้วเนี่ย น้ำเนี่ยจะซึมลึก และทำให้ดินที่เราพักหน้าดินพักตากแดดมานานเนี่ยย่อยสลายเป็นตมเป็นเลนได้ง่าย การใช้เครื่องจักรใหญ่หรือเครื่องจักรเล็กเนี่ย ผมมองว่าเครื่องจักรใหญ่มันเหมาะสำหรับงานที่โหดกว่านี้นะครับ ถ้ามาทำแบบนี้มัน ไม่สมราคารถใหญ่ที่เราทำการเกษตรกันนะครับ พื้นฐานแรกก้าวแรกของการทำกข107หรือพันธุ์ข้าวใดก็ได้ มันอยู่ที่ดิน มันอยู่ที่เวลามันอยู่ที่ระบบการจัดการของชาวนาแต่ละท่าน ถ้าถามผมว่าผมใส่อะไรในแปลงนา ผมก็จะตอบคุณเลยว่า ผมใส่น้ำขี้หมู แปลงนาตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ย ผมจะวิทน้ำขี้หมูใส่ทุกๆปีอยู่แล้วนะครับก็คือ1ปีเนี่ยผมจะวิทน้ำขี้หมูใส่ นะครับ แต่ทำไมผมถึงไม่แนะนำให้ทุกท่านทำตามใช่ไหมครับ ถ้าทุกท่านทำตามแล้วเนี่ยมันไม่เกิดปัญหา ก็สามารถทำตามได้ แต่ถ้ามันเกิดปัญหาแล้วเนี่ย ผมเหนื่อยนะครับเหนื่อยกับการที่ต้องมานั่งแก้ปัญหาให้ในเมื่อ ชาวนาเนี่ยยังไม่มีความรู้ในการใช้ปุ๋ยใช้ยาในการ หยุดความงามหรือหยุดการเจริญเติบโตของข้าวหยุดโรคหยุดแมลงไม่ได้เนี่ย หรือการใช้ปุ๋ยเคมีที่ตามกระแสหรือ ตามชาวบ้านเขาใช้เนี่ย หรือข้างบ้านใช้เนี่ย จนไม่สามารถที่จะ ควบคุมตนเองได้ มันก็จะทำให้ทุกท่านเนี่ยเกิดปัญหา นาพังดินเสีย นะครับ ถามว่าดินเสียนี่เกิดจากไงก็คือ มันเกิดจากเชื้อราครับเชื้อรามันฝังตัวอยู่ในดินนะครับ เขาเรียกว่านาเนี่ยติดเชื้อนะครับเขาเรียกว่าดินติดเชื้อโรคนะครับ ทำให้เราปลูกข้าวกี่รุ่นกี่รุ่นมันก็เป็นโรคอย่างเงี้ย จริงๆมันก็อยู่ที่ ดุลพินิจอยู่ที่ความเข้าใจ บางคน ใส่ปุ๋ย เยอะใส่น้ำขี้หมูด้วยหรือว่าใส่ขี้หมูอัดเม็ดเนี่ย แล้วไม่รู้จักการควบคุมน้ำควบคุม ปุ๋ยยาให้ถูกต้องเนี่ย คุณก็มักจะไม่ได้ข้าวกันหรอกครับ ส่วนใหญ่คนที่เขาใส่อินทรีย์วัตถุเยอะๆลงไปในนาเนี่ยเขาจะต้องมีความรู้เรื่องปุ๋ยเรื่องยาความรู้ถึงเรื่อง ระดับดิน หรือคุณประโยชน์ที่ดินเนี่ยควรได้รับหรือควรมีมากน้อยแค่ไหน หรือการเติมสารสงเคราะห์เข้าไปเนี่ย มันมีความจำเป็นขนาดไหน ตรงเนี้ย ผมแค่ มองในมุมมองของผมไงสำหรับผมอะผมมองว่าผมควบคุมมันได้ผมถึงได้ใส่ ถ้าทุกท่านคิดว่าทุกท่านมีความสามารถในการควบคุมมีความสามารถในการทำ แบบที่ผมอธิบายได้ก็สามารถใส่ได้เลย นะครับ เพราะเมื่อก่อนผมก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องใส่เพราะว่าผม มองว่า ปัญหามันอาจจะเกิดเยอะนะครับ ฝนก็จะตกละ ป่ะเดี๋ยวไปต่อกันอีกหนึ่งความรู้นะครับ
สวัสดีครับก็ฝากอีกหนึ่งคลิปให้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเกี่ยวข้าวไปแล้ว นะครับแล้วก็มีตอซังเขียวๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยตอซังเนี่ย ไอ้ที่เขียวอย่างเงี้ย วิธีแก้นะครับคุณจะอัดฟางหรือว่าไม่ได้อัดฟางเนี่ยอย่างเศษฟางที่เหลืออยู่อย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ เนี่ย เศษฟางที่กองอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เศษฟางอย่างเงี้ยเราจะไม่เผานะครับแค่คุณปล่อยตากแดดไว้เนี่ยมันก็จะเปื่อยนะครับเปื่อยแล้วถ้าคุณมีน้ำพอนะครับหรือว่าน้ำคุณเยอะพอเนี่ยอย่างเงี้ยคุณวิทน้ำใส่เลยนะครับวิทน้ำใส่ปุ๊บ คุณหมักแบบเนี้ย วิทน้ำใส่แล้วคุณก็หมัก ในลักษณะแบบเนี้ยนะครับ10 วันนะครับ7 ถึง 10 วันโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเสียเงินสักบาทเดียว นะครับ หลังจาก7 ถึง 10 วันไปแล้วปุ๊บ คุณก็ปั่นเลยนะครับปั่นเลยจะไถจะปั่นก็แล้วแต่คุณนะครับแต่ผมแนะนำว่าถ้ามีฟางเยอะให้ปั่น ไถมันจะไม่ค่อยเข้าฟางมันจะไปหนุนฟางมันจะไปหนุนผานนับนั่นน่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะไถดีกว่าปั่นนะครับเพราะว่ามันจะเข้าแล้วก็ทำให้รากเนี่ยเดินได้ลึกกว่าการปั่น นะครับอันนี้ก็คือเทคนิคนะสำหรับแนวทางนะครับที่แบบ ถ้าคนโบราณเขาก็จะปฏิบัติแบบนี้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับปั่นได้เลยนะครับวิทน้ำ7 วันนะครับแล้วก็ปั่นหลังจากปั่นเสร็จ คุณก็แช่ไว้อีก10 ถึง 15 วันนะครับแล้วค่อยเริ่มทำนะครับยังไงก็เกลี้ยง แต่ตอนนี้ผมต้องไปแล้วนะครับฝนมันจะตกแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับก็ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ฝากดู EP ไถนานะครับเป็น EP การวิทน้ำทั่วแล้วเราก็จะไถนานะครับ ไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันวันไถนานะครับ